สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาบอกถึงกิจกรรมครับที่จะมาในเร็วๆนี้นะฮะก่อนเกมจะปิดครับสองสัปดาห์เนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ที่ผมพูดไปอาจจะมานะฮะรอรับชมได้เลยครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะว่ามีกิจกรรมไหนกันบ้างครับ มาไป let's go ส่วนมากครับจะเน้นกิจกรรมที่แจกไปที่ login นะ login ยิ่งเยอะยิ่งเล่นกิจกรรมอะไรครบเนี่ยก็จะได้ของเยอะมากๆครับ login แรกครับนี่ฮะ login เจ็ดวันครับแจกทั้ง จี พี แจกทั้งทองไปเลยครับ รวมๆแล้วเนี่ยเยอะมากๆนะ ก็ไม่ควรพลาดมากๆครับ กิจกรรมเหล่านี้เคยมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้แล้วก็งวดนี้น่าน่าจะมาอีกนะ ก่อนที่เกมจะปิดอัปเดตเวอร์ชันอะไรเงี้ยฮะ และต่อมานี่ฮะน่าจะมีนักเตะ Iconic Moment ของแรดฟอร์ดมาแจกนะฮะเพื่อนๆ สายฟรีต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ โอ้โห มาแจกกันแบบนี้ฮะ ถ้ามาจริงก็อยากได้มากๆนะฮะ รอรับกันได้เลยครับ ส่วนต่อมาเป็นการแจกนักเตะตำนานครับ มีไอคอนมาแล้วครับ นักเตะตำนานก็ต้องมาด้วยเช่นกันนะฮะ หนึ่งในห้าสิบเอ็ดคนนี้ครับเพื่อนๆ เปิดไปลุ้นกันเอาเองฮะว่าจะได้ใครส่วนตัวผมก็แน่นอนครับ อยากได้โรนัลดินโญ่ถ้ามีแพ็คโรนัลดินโญ่มานี่ผมไม่พลาดแน่นอนครับ ต้องเปิดครับแพ็คแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับนี่ฮะ Open Challenge ครับแม่แจกคูณสองกันไปเลยครับ แต่ไม่แน่ว่าจะเป็นอะไรนะเนี่ยแจกคูณสองหน้าตาแบบนี้ครับ National Team Challenge ก็แจกคูณสองครับ National Team Tour ก็เช่นกันนะครับ นี่ฮะก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ หากใครชอบอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ